นานๆจะหวานที เป๊กสัณณ์ชัย ลงรูปง้อเมีย ติดแฮชแท็กชัดเจน ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรที่ทำให้เมียรักขุ่นข้องหมองใจอีกหรือเปล่า เป๊กสัณณ์ชัยเองตระกูล ถึงได้ลงรูปหวานที่นานๆจะได้เห็นที รูปแบบนี้กับสาวธัญญา แถมงานนี้ยังติดแฮชแท็กประกาศให้โลกรู้ด้วย เอาแบบชัดเจนไปเลยทั้งนี้เมื่อวานนี้วันที่ แปด พฤศจิกายน เป๊กสัณณ์ชัยได้โพสต์รูปภาพขณะกำลังหอมแก้มธัญญาเมียรัก โดยมีปูพงษ์สิทธิ์นักร้องเพื่อชีวิตรุ่นใหญ่ร่วมเป็นพยาน พร้อมกับระบุแคปชั่นว่ากำลังง้อเมียอยู่ แต่มีศิลปินท่านหนึ่งต้องมาดูแลว่าจะเป็นอย่างนั้นได้หรือเปล่า นอกจากนี้หนุ่มเป๊กเองก็ยังได้ติดแฮชแท็กเมียยืนหนึ่งอีกซะด้วยทำเอาเพื่อนพ้องและผู้ที่ติดตามแห่กันเข้ามาแซวในความหวานนี้กันอย่างมากมาย อาทิเช่น หวานเกินหน้ากันละ แกรักของแก นานๆจะได้เห็นภาพแบบนี้ น่ารักค่ะ รักเมียแหละดูออก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ